เนียมเป็นเหตุเก่าข้องหลัง ที่ลูกหลานได้ระลึกนึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่ปู่ย่าตายาย ผู้เลี้ยงดูปูปก ยำข้าวมกจกข้าวใบไข่ข้าวป้อน ตบผ้าอ้อมต้อมผ้าชีวิเห็นพองยง เป็นธรรมเนียมอันดีงามหลาย ฝากฝังไว้กับลูกหลานเป็นภูมิปัญญาเออพี่น้องบ้านหนองแค้นมืออื่นมามาห่อข้าวต้มน้ำกันอยู่พี่ก็ได้เด้อ ห่อข้าวต้มแล้วกัด พ่อขอนสีแจ้งเอาเข่าลงประดับดินพี่แล้วก็ห่อเข่าไปประดับดินอยู่พุ่นพร้อม อืม มามาห่อข้าวต้มน้ำกันอยู่พี่มาตำบักฮงกินน้ำกันอยู่ทั้งนี้เด้อเออ มาอยู่พี่ละจังเป็นตะมวน ก็เลยมีก่อนเหล่ก่อนหนึ่ง ท่าน พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาใจ หรือว่าจอเขมจิต วัดชนะสงคราม เพิ่นได้ประพันธ์ไว้ดีดีก็เลยอยากนำมาเว้าให้แก่พ่อแม่พี่น้องฟังเป็นโอกาสอันดี ในคราวครั้งนี้เพิ่นแต่งเป็นพญาดอกแต่ว่าสามารถเอามาเว้าเป็นกรเล่ได้ ก็เลยเสียเอามาว่าเป็นกรเล่บุญเขาประดับดินให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่พี่น้องได้ระลึกนึกถึงบุญคุณบุพการีชน ได้สืบสาน ตำนานสืบสานประเพณีแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีให้แก่บุพการีชนของเฮาไว้เพิ่นประพันธ์ไว้สละสลวยงดงาม เป็นครั้งแรกเออขัดออกจากโทรศัพท์ก็เลยว่าสิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านน้องแค้นบ้านน้องกกน้องเหย้าฟังน้ำกัน โล โล เน บาท นี้ นา นี่ ละเนื้อ โอง นี่ ละเดือ ปราณดับดินจินทาน บาน อีสานลำเหตุของหลัง เดือโยมเดือโบราณยังเหตุสืบสานนึกฮอดลูกหลานสุวรรณี ประเพณีเป็นแบบรุ่น ละลึกบนพระคุ ณใหญ่ จงเจือจำเอาใจ ใส่บ่ลืมลายละเว้นเป็นแนวไว้ไปสู่นาน มวลปู่ตายายายท่าน ปั้นสร้างแต่งแต่นั้นหนนึกบรรพ ชน ผู้คุณ หลายให้ชีพลมหันใจเข้า พ่อแม่เฮาเกิดมาได้ ย้อนอาศัยสืบรุ่นก่อน เฮาเป็นหลานเหรียญอ่อนความเพิ่นสอนอย่าเลื่อนเดิมให้ถือไว้ ในฝ่าย ธรรม โอ้ โอ้ นะกตัญญูจิตให้คำขนำทรง อย่าหลงผิดอย่าเป็นจิตบ่จากคุณแนวเหลือบทุนบ่มีใด ฮอดโตตายบ่พอเว้า เอาตอบแทนสิได้บ่ พ่อแม่สืบลูกหลานต่อพอทำย่อยกไว้ ยังเสียได้ห่วงบ่เศร้าเอิง เอ้ยโอ้ โอ้ นะกตัญญู ธรรมเป็นข้าว ข้าวน้ำแต่งเป็นผลาทักษิณาอุทิศผลนึกบรรพชน ผู้ลา ลวง มือทางปวงสายเครือฟันญาติสัมพันธ์ถูกวงฝ่ายไปเกิดดีอยู่ใส หรือไปทุกข์กะซอยส่วนนะประมวลแล้วอุทิศหา ลูกหลาน เออ สิบสี่ดับเดือนเก้า พากันเหตุดอกเนียเดิมภัตราหารเตรียมไว้ทาถวายพระเนียนทรง ตั้งใจตรงอุทิศทานเตียง จังหันบัดย้ำเศร้า แบ่งของข่าวถึงหวานไว้อีกส่วนไปแจกทางผ่าน อุทิศถึงดวงวิญญาณผู้เพิ่นผ่านเข้าวัดนั้นบ่ได้หอกเขา ให้ตอนหับผู้อ้วนเน เอาแต่กวงดีล้วนประมวลใส่ใบตองจัดเสียงบ่สาดสุริผืนเอาหอคืนวางดินไว้ เทียนใต้ให้พองเห็นแจ้งเป็นแสงมองสองเห็นไม้ประดับดินจินให้ง่ายประดับดินให้จินง่ายหรือเอาไปห้อยงาตนหรือคนไม่แล้วแต่ทำ ก่อนอรุณสิหุงคามเป็นย้ำไม่เฝ้าไปจัดเจียงแล้วตัดโซ อารามนงสินงามผ้าไหมบานเจียงแล้วตัดโซอารามนงสินงามผ้าไหมบาน กองบนทานอาหารเยี่ยมจัดเตรียมไทยทานแต่ง โอนโบราณ ตาหักเพียงยังเบื้องขวา เดิงเบื้องซ้ายสบายพร้อมผาดบางงาม เลดูพวมเสียเลียงน้ำสิบสี่คำข้างเหียมดาบเดือนเก้าหยาบการพรรษาพร้อมพระมังสาลาอื่นประกาศเตือนเชิญไทย คมนะประชมชนอีสานพระมือกำหนดดอกฟังธรรมยามหับสินสิ้นเดือนเก่ายามบนเขาได้ทรง ทาน ประดับดินอุทิศทานเวียนยามปูตายายหลัง ผู้ของทางลูกหลานเฮาเฝ้าเหตุสาในวัน นี้ลูกหลาน เอิญ เมื่อบูชาคุณแล้วจากมังมีงานเก้าหน้าทำหักษาบนโค้งอยู่ทำเหตุนี้เพื่อนเดินว่าทำเหตุเฮียงกตัญญู เหนียวเชิดชู ผู้เหตุใด ให้ใส่ เลือมเน หงจะลื่นนั่นละเรื่องหงจะลื่นนั่นละลือ สา ทาง โย นั่นเด้อ